มาข้ามถนนดิครับ ใหญ่ตัวใหญ่ กราบสำบายดีและสวัสดีครับผม บาไปเติมมาถ่ายตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ยข้ามถนนมาแล้วครับผมนี่ เห็นบ่ชาวต่างชาติบ่กล้าข้ามเข้าไปเลยพี่น้องครับนี่ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ว้าว จะนอนตรงนี้เลยนะ โอ้โห อะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ว้าย มันก็เฝ้าเฝ้าจับโทรศัพท์เลยนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพี่น้อง
ไม่เลย
เป็นตาอ่อนสอนเนาะ เลือกเอาไก่ให้มันกินเนาะ บางหันนะคลิปเฉย ของคือการประกอบเจ้า
บ่คือ
ฮะ
เจ้าถ่ายเล่นได้
หกสิบเนี่ยมันแจ้งกว่าบอกเขาหรือบ่บ่แจ้ง
นอนล่ะ
เฉย อะไรอะ เมื่อกี้ขนมเลย เออกินแล้ว
<laughs> ดี
ฮะ เห็นว่าพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่คักเนาะ
เรื่องนี้
สองตัว อืม อืม จะกลัวทำไมครับ นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
กลัวตัวนี้ดีกว่า
โอ้อันนี้อันนี้จะเป็นตัวผู้เปล่า กลัวอะไรครับ <laughs> โอ้กินแล้วกินขนมปังเลย ว้าว สุดยอดเลยครับผม ตัวใหญ่มากเลยครับ เห็นว่าพี่น้อง มีสองตัวบาร์ปีเตอร์เอาขนมปังให้มันกินเนาะ ขนมไข่ไม่ใช่ขนมปังนะครับ ก็เลยมันชอบกินนะครับ อ๋อเต็ดเป็ดเลยใหญ่ขนาดนี้นะครับ อืม กลัวตัวนี้เลยหลัง <laughs> เห็นไหมพี่น้อง แล้วมันได้กินเสยตัวนึงนะ ปลาจิกตัวดีเนาะ
มาแล้ว
นี่พี่น้องท่านผู้ชม มันกลัวตัวเล็กนะมันจะเป็นตัวผู้หรือเปล่านะ เห็นไหมพี่น้องมันจะขึ้นต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ย นี่ตัวเงินตัวทองนะครับมันจะขึ้นต้นมะพร้าวหรือเปล่านะ ว้าว ปลาตัว ไปไหน ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับ อืม พี่น้อง ชอบกินขนมปังนะครับ นี่ขนมปังอยู่ในหันไหม อืม อยู่นี่นะโยนเมื่อกี้นี้ ตามหาพระเอกกับนางเอกนะครับผม
ตัวนี้คือสิแม่นตัวผู้เนาะ
นี่ตัวผู้เออ อันนี้ตัวผู้ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะ
โอ้ตัวผู้สิน้อย
แมน
ๆมันยากไงเห็นบ่ยาก
อืม โอ้ วิ่งเลยครับผม ยานตัวผู้เนาะ กินแล้ว ชอบกินขนมไข่เนาะ ขนมปังเนาะ ไปแล้วครับตัวนึงครับ นี่เห็นว่าพี่น้องบรรยากาศยามแลงครับผม โอ้ย สาวต่างชาติพากันนอนนะครับ นี่เห็นบ่ครับผม บอกว่าสวนลุมมันสะอาดเนาะ
อืม
คือสะอาดและก็ความปลอดภัยด้วยนะครับ เห็นว่าพี่น้องชาวต่างชาติพากันนอนเลยนะครับผม
อ่ามุ่งมุ่ง
โอ้ หลังท้าย สองตัวนะครับผม กำลังจะลงไปนะ อืม สิกระโดดลงเลยบ่อืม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 ไอตัวนี้บ่ไปใส่เออ ผมก็ว่ายน้ำมาเลยพี่น้องเอ้ย เห็นว่าพี่น้อง น้องตัวเงินตัวทอง พระเอกน้อยครับ พี่พี่น้องครับผมพญาเต่าตากแดดนะครับ อืม เห็นบ่พี่น้อง เต่าตากแดดนะครับนี่ สุดยอดเลยครับผม ทางพุนพี่น้อง โอ้ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม